เป็นเรื่องให้ต้องปิดตำนานพลังใบ บีมศรัณยูประชากริชหรือบีมพลังใบประกาศเลิกกัญชาอย่างถาวร ก่อนหน้านี้บีมศรัณยูเป็นคนบันเทิงหนึ่งคนที่ออกมาสนับสนุนกฎหมายให้ใช้ใบกระท่อมและกัญชาได้อย่างเสรี และหลังๆโด่งดังจากความห่ามในการทำคอนเทนต์พลังใบ ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วมีภาพให้เห็นภาพหน้าเหลืองหมดสภาพในอินสตาแกรมและ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยระบุว่าเป็นอาการหลังดื่มน้ำจากดอกและใบกัญชา ซึ่งเหมือนจะเกินขนาดไปหน่อยทำให้มีอาการเหลือง เหลืองที่ไม่ใช่สีอาการเหลืองคืออาการเคียงข้างจากกันที่พบได้ในบางคนที่ไวต่อสารในกัญชามากหรือได้รับปริมาณที่เกินควรจะมีอาการง่วงนอนมากกว่าปกติปากแห้งคอแห้งหิวน้ำเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนถ้าเจออาการแบบนี้ควรกินน้ำเปล่าเยอะๆน้ำหวานหาอะไรกินเพื่อลดอาการน่าสหายแต่เอาจริงมึงอ้วกเหอะอย่าลืมใช้ในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้น แฮชแท็ก หลักสูตรปรมาจารย์ แฮชแท็ก พลังใบ แฮชแท็ก ปั่นกว่านี้มึงไปเอาจักรยานมา แฮชแท็ก ให้มันเริ่มที่รุ่นเรา แฮชแท็ก ไม่สนับสนุนให้ผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีใช้โดยผิดกฎหมาย ล่าสุดประกาศเลิกกัญชาอย่างถาวร ผมเลิกกัญชาอย่างถาวรครับ เพราะสารเคมีในสมองหลั่งเพี้ยน ผมใช้กัญชาเพื่อความชิล ชิลกับทุกปัญหาจนปัญหาพอกหางหมู ผมใช้มันมามากเกินไป บางทีผมมีความสุขมาก ล้นล้น บางทีจมทุกข์ ดาว มันมากเกินคนปกติ อารมณ์สวิง บวกกับภาวะโรคซึมเศร้า ทำให้ระบบประมวลผลในสมองผมรวนไปหมด พูดวนไปมา น้ำลายไหลไม่รู้ตัว จำเรื่องที่พูดไปไม่ได้เลย จับใจความไม่ได้ ผมเขียนไว้เพื่ออุทาหรณ์ เพื่อป้องกันคนซ้ำรอยแบบผม ไม่มีความสุขในชีวิตเลย ขอบคุณภรรยาที่มาดึงผมขึ้นจากหลุม หลุมที่ไม่ลึกมาก แต่ผมลุกขึ้นเองไม่ไหว เห็นทางออกแต่มันทำไม่ได้ ผมจะหายขาดและมีสติในการใช้ชีวิตตลอดเวลาครับ จากคนเคยคม แต่วันนี้มันทู่ไปหมด I'll be back เมื่อโพสต์นี้ออกไปแฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจมากมาย ทั้งยังมีชาวเน็ตที่อยู่ในสภาพเดียวกันแชร์ประสบการณ์เอาไว้ว่า อาการเดียวกับผมเป๊ะเลยครับพี่ ผมต้องพบจิตแพทย์อยู่สองเดือน สุดท้ายเลิกขาด สูบนานๆทีตอนไปเที่ยวได้อยู่ครับพี่บีม หายไวๆครับพี่ ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา หนุ่มบีมได้ออกมาโพสต์ขึ้นรูปจอดำ พร้อมข้อความในใจอย่างชัดเจนว่า ขอเลิกกัญชาถาวรแล้ว เพราะมีผลต่อการหลั่งสารเคมีในสมอง จนมีภาวะซึมเศร้า โดยบีมได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษแปลได้ใจความว่า ฉันจะกลับมา ตอนนี้ฉันหลงทางแล้ว นำฉันไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ฉันจะทำตามเท่านั้น